เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก ครบรสสูตรเร่งด่วน หนึ่ง นาที ใส่ได้สารพัดยำ ทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำเมนูน้ำยำสูตรทำง่ายเร่งด่วน หนึ่ง นาทีนะคะ เพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ อร่อยด้วย ใส่ยำอะไรก็อร่อยนะคะ ได้สารพัดยำเลย ขั้นตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้ำยำสูตรเร่งด่วน หนึ่ง นาที น้ำยำสารพัดยำนะคะ เพื่อนๆ มีแค่นี้เองค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ พริกขี้หนูแห้งเอาไปคั่วให้หอมเลยนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำปลา พริกจินดานะคะ สีเขียวหรือสีแดงก็ได้ กระเทียม น้ำมะนาว อันนี้เป็นผักผักชีนะคะ ทั้งต้นเลย รวมถึงรากด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำอุ่นหรือน้ำต้มสุกนะคะ หนึ่งถ้วย นำทุกอย่างใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ เริ่มจากรากผักชี ผักชีทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ พริกจินดา พริกขี้หนูแห้งคั่ว กระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำตาลมะพร้าว สุดท้ายนะคะ น้ำต้มสุก ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นทุกอย่างจนละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กลิ่นสุดยอดเลย หอมมาก เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำยำสูตรเข้มข้น ใส่ได้สารพัดยำเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นมาก โรยผักชีนะคะ เพิ่มความหอม เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก ครบรส บรรจุใส่ขวดแช่ตู้เย็น ต่อยอดเอาไว้ทำขายก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยำสูตรเร่งด่วน หนึ่ง นาที ใส่ได้สารพัดยำ ทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ทำง่ายๆ ฝากติดตามครัวอร่อยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ